ว่าพอหนูไปที่อู่เรือคุณแม่มาที่ที่ท่าน้ำ
หนูไม่รู้ หนูไม่รู้เลย
รู้สิเพราะว่า
หนูไม่รู้ค่ะแม่
มีเด็กๆของคุณน่ะ
ไม่รู้ค่ะ
มาเชิญคุณแม่ไปอีกท่าน้ำหนึ่ง
คุณแม่
แล้วบอกว่า
คุณแม่เราอะเถียงกันแบบเนี้ย มันไม่จบหรอก เพราะว่าแม่ไม่เชื่อหนู
มันต้องไม่ใช่เถียงคุณแม่ไม่ได้เถียงนะคะคุณคุณคุณแม่อยากจะเล่าความในใจของคุณแม่ที่คุณแม่สงสัยนะคะแล้วหนูหนูหนูจะตอบความจริงหรือเป็นความเท็จก็ตามในสำนวนมีแล้วถูกไหมคะที่ตำรวจมีแล้วแต่คุณแม่อยากจะจะเห็นหน้าหนูว่าคนคนนี้เหรอที่บอกว่ารักลูกคุณแม่เป็นผู้จัดการลูกคุณแม่เมื่อลูกแม่ตายหนูยังไม่ไปดูศพลูกแม่ลงคือทำไมไม่ไม่ช่วยน้องโม
แม่ไม่ใช่แม่ไม่เชื่อหนูอะ ค่ะ ค่ะ แม่หนูช่วย แม่ถามเพื่อนๆหนูช่วย
ช่วยด้วยวิธีไหนอะ
หนูโทรหาพี่โบไง
เอาก็ลนตกไปลึกแล้วจะไปโทรหาพี่โบทำไม
เพื่อนๆเขาก็ช่วยกันตามหาในคลิปก็มีเราวนกันตามหาหลายรอบนะแม่นะ เราทำกันสุดความสามารถเราตะโกนโม โม โมจนสุดเสียงเลย
คนตกไปในน้ำคุณไปตะโกนเขาจะได้ยินไหม
แล้วจะให้หนูทำยังไงอ่ะแม่
คุณก็ต้องกระโดดลงไปสิ
แม
คุณจะโดดลงไปด้วยก็ได้ถ้าคุณว่ายน้ำเป็นน่ะแล้วคุณก็ข
่ หนูว่ายน้ำไม่เป็นแม่
ึ้นมา อันนี้ไม่ทราบคุณต้องแสดงความช่วยเหลือ
แม่หนูขอโทษ
คุณไม่ใช่ปล่อยให้น้องโมลงไปในน้ำถึงลึก
หนูขอโทษ คุณแม่หนูหนูเสียใจนะที่หนู
ถึงก้นสุดเลยแล้วก็ปล่อยให้เขาสิ้นชีวิตในปอดเนี่ยเขาเต็มไปด้วยทรายเพราะเขาลงไปถึงพื้นพื้นดินพื้นทรายเลยเขาสูดเขาพยายามตะเกียกตะกายนะ
ค่ะ
พี่จะบอกให้นะ พี่ไม่ได้พูดเลยนะ พี่ฟังพวกเราพูดนะ พวกเราเสียใจน่ะ เราเป็นเพื่อนใช่ไหม พี่เป็นแม่ เป็นคนในครอบครัว เป็นพี่ชาย พี่จะเสียใจมากกว่าพวกเราขนาดไหน เราลองคิดดูนะ คำเสียใจของพวกเราอ่ะ มันเท่ากับคนในครอบครัวไหม นะครับ